เทียนวิปัสสีเล่มที่2ที่ด้านข้าง ตู้เทียนชัยครับเรียนเชิญเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องขอความกรุณาถอยออกจากบริเวณนอกราชวัตรฉัตรธงด้วยนะครับเพื่อพระมหาเถราจารย์จะได้บริกรรมนะครับนั่งอธิษฐานจิตนะครับเปิดภาพที่สวยงาม นะครับขอความกรุณา นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็นการจุดเทียน นวหรคุณทั้ง9เล่มนะครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่1นายบัญญัตินาใจคมผู้ใหญ่บ้านบ้านสงปืนครับจุดเทียนนวหรคุณที่โต๊ะหมู่ด้านหน้า นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับในลำดับนี้ครับ ท่านที่2นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณป้าอารามเอก อุบาสิกาวัดป่าวิเวกธรรมครับเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่3ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิพัฒน์ สมานิเบศนะครับสมานิเบศนะครับขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ สมาร์ทอินเวดนะครับขออภัยนะครับท่านที่4ขอเรียนเชิญคุณวินัย ชัยเมืองครับ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ส่งเทียนชนวนจุดหนึ่งเล่มนะครับ ท่านที่5ขอเรียนเชิญคุณปุ๊แสงจันทร์ครับ สักครู่หนึ่งนะครับ